จักรยาน
ทำไมก็ไม่ติด
ไม่ติดหรอกลูกเพราะมันเสียแล้วไงก็เล่นเป็นส่วนมาก เล่นเป็นส่วน มาพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ เอาไปใส่ โอ้หนูจะข้างรถเหรอลูกอ่ะนั่งสิ เอามาใกล้ๆแม่เอามาใกล้ๆแม่ โอเคเอาเล่นอะไรเห็นดูน้องขี่จักรยานแล้วเห็นไหม ของเล่นหลายพี่น้อง มาตอนหน่อยเบ่แต่ว่าของเล่นตะกี้บักหลายหนึ่งเนาะ
อันนี้ด้วย
นั่นใช่ไหม เอ้าอันนี้ ยกค่อยๆเด้อ ของเล่นหลาย มาแล้ว บอกแม่แจนที่บอกว่าเก่งจังเลย หนูจะเอาอะไรมาเล่นน่ะ เอาเล่นตรงนี้ก็ลูกมา เอออันนี้ติดอยู่
ไม่ติดอ่ะ
อันนี้ไม่ติดอันนี้พังแล้วมั้งลูก
พังแล้ว
พังแล้วลูก ใช้มือเอาเลย ไปสิ
อันนี้ได้ เอาสองอันเลย
เอาสองอันเลยเหรอ แล้วจะขี่สองอันได้เหรอ ยกค่อยๆเด้อ ของเล่นลาย อันนี้อะไรบอกก่อนนี่อะไร
ปลาหลาม
ปลาหลาม อันนี้ก็อะไร
หอยทากอีก
หอยทากอีก แม่ที่มีอะไรมั่งนี่อะไรคะ
หอยทาก
หอยทากนี่อะไรอะลูกนี่อะไรคะ อันนี้อะไร บอก เอาไปใส่ โอ้หนูจะข้างรถเหรอลูกอ่ะนั่งสิ เอามาใกล้ๆแม่เอามาใกล้ๆแม่ โอเคเอา
น้องเคย
รอหมอพี่น้อง ขาเวลา กันเล่น เก่งจังเลย หนูจะเอาอะไรมาเล่นน่ะ เอาเล่นตรงนี้ก็ลูกมา แม่ที่มีอะไรมั่งนี่อะไรคะ
หอยทาก
หอยทากนี่อะไรอะลูกนี่อะไรคะ อันนี้อะไร บอก แม่ก่อนนี่อะไร
น้องใหญ่
น้องใหญ่แล้ว
อันนี้ด้วย
นั่นใช่ไหม เอ้าอันนี้
นี่สีดำเหมือนพ่อเลย
ยีราฟคอยาว
สองอันเลย
มาแล้ว บอกแม่แจนที่บอกว่าเดี๋ยวมีของตัวเลยหอกทากเหรอ
ตาไม่มี
แม่ตาไม่มีใช่ไหมลูกตามันหายใช่ไหม
ตา
นี่ที่จริงตาเขาจะอยู่ตรงนี้ เป็นตามภาษาเด็กอ๋อนี่กับปั่นจักรยานเลย มาเล่น
ไหว
มีอะไรมั่งเอามาเล่นสิมีอะไรมั่ง มีอะไรเอามาบอก เอาไปใส่ โอ้หนูจะข้างรถเหรอลูกอ่ะนั่งสิ เอามาใกล้ๆแม่เอามาใกล้ๆแม่ โอเคเอา อันนี้เอามาเล่นเลยลูกเอามาเล่นเลยหมู่พล
ขี่เลย
ขี่เลยอ๋อคนละอันกับน้อง ดึงติดอยู่ลูก นี่ ต้องเอาไปไกลๆนู่น นั่นเห็นไหมค่อยๆเดินตามไป มาพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่สีดำเหมือนพ่อเลย
ยีราฟคอยาว
สองอันเลย
จักรยาน
ทำไมก็ไม่ติด
ไม่ติดหรอกลูกเพราะมันเสียแล้วไงก็เล่นเป็นส่วนมาก เล่นเป็นส่วนเบิ้งนี่ น้องมึน บ่หลายบ่หลายคนบ่หลาย หนูเล่นอะไรอะลูก อ่ะเอาเลือกเล่นเอาเลือกเล่นเลยอาจจะหนูมาโรงพยาบาลแล้วที่ ไม่ อย่าโยกแห้งนะลูก
น้องเกิด
รอหมอพี่น้อง ขาเวลา กันเล่น อันนี้อะไรบอกก่อนนี่อะไร
ปลาหลาม
ปลาหลาม อันนี้ก็อะไร
หอยทากอีก
หอยทากอีก
นี่สีดำเหมือนพ่อเลย
ยีราฟคอยาว
สองอันเลย
จักรยาน
ทำไมก็ไม่ติด
ไม่ติดหรอกลูกเพราะมันเสียแล้วไงก็เล่นเป็นส่วนมาก เล่นเป็นส่วน
นี่สีดำเหมือนพ่อเลย
ยีราฟคอยาว
สองอันเลย
สิงโต อะไรอะล่ะ
ยีราฟตัวเล็ก
ยีราฟตัวเล็ก แม่ที่มีอะไรมั่งนี่อะไรคะ
หอยค่ะ
หอยค่ะ นี่อะไรอะลูกนี่อะไรคะ อันนี้อะไร บอก จักรยาน
ทำไมก็ไม่ติด
ไม่ติดหรอกลูกเพราะมันเสียแล้วไงก็เล่นเป็นส่วนมาก เล่นเป็นส่วนเล่นอะไรเห็นดูน้องขี่จักรยานแล้วเห็นไหม ของเล่นหลายพี่น้อง มาตอนน้อยบ่แต่ว่าของเล่นตะกี้บักหลายนึงเนาะ
จ้า
สิงโต อะไรอะล่ะ
ยีราฟตัวเล็ก
ยีราฟตัวเล็ก
อันนี้ด้วย
นั่นใช่ไหม เอ้าอันนี้
น้องเคย
รอหมอพี่น้อง ค่าเวลา กันเล่น อันนี้เอามาเล่นเลยลูกเอามาเล่นเลยหมู่พล
ขี่เลย
ขี่เลยอ๋อคนละอันกับน้อง อันดื้อให้พี่น้อง เนาะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินทานพี่น้อง เบิ่ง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  มาหอดแล้วมาหอดแล้วเล่นของเล่น เพิ่นเลยเห็นบ่เบิ่งให้พี่น้อง เนาะ ขึ้นนั่งได้พอแล้ว เอาน้องนั่งด้วยยินดีต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินทานพี่น้อง เบิ่ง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  มาหอดแล้วมาหอดแล้วเล่นของเล่น เพิ่นเลยเห็นบ่เบิ่ง มาพี่น้อง โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ เอออันนี้ติดอยู่
ไม่ติดอ่ะ
อันนี้ไม่ติดอันนี้พังแล้วมั้งลูก
พังแล้ว
พังแล้วลูก ใช้มือเอาเลย ไปสิ
อันนี้ได้ เอาสองอันเลย
เอาสองอันเลยเหรอ แล้วจะขี่สองอันได้เหรอ เบิ่งเบิ่งนี่ น้องมึน บ่หลายบ่หลายคนบ่หลาย หนูเล่นอะไรอะลูก อ่ะเอาเลือกเล่นเอาเลือกเล่นเลยเอาจะเบิ่งเบิ่งนี่ น้องมึน บ่หลายบ่หลายคนบ่หลาย หนูเล่นอะไรอะลูก อ่ะเอาเลือกเล่นเอาเลือกเล่นเลยเอาจะขึ้นนั่งได้พอแล้ว เอาน้องนั่งด้วยเล่นอะไรเห็นดูน้องขี่จักรยานเลยเห็นไหม ของเล่นหลายพี่น้อง มาตอนหน่อยบ่แต่ว่าของเล่นตะกี้บักหลายนึงเนาะ
น้องเคย
รอหมอพี่น้อง ค่าเวลา กันเล่น เอาไปใส่ โอ้หนูจะนั่งหน้ารถเหรอลูกอ่ะนั่งสิ เอามาใกล้ๆแม่เอามาใกล้ๆแม่ โอเคเอา
นี่สีดำเหมือนพ่อเลย
ยีราฟคอยาว
สองอันเลย
เป็นตามภาษาเด็กอ๋อนี่กับปั่นจักรยานเลย ให้พี่น้อง เนาะ มาแล้ว บอกแม่แจนที่บอกว่า มาแล้ว บอกแม่แจนที่บอกว่า ยกค่อยๆเด้อ